สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กลับมาพบกับรายการวันละตอนสอนรวยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ จากเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้ทำการออกคลิปเกี่ยวกับเรื่องการเก็บเงินยังไงให้รวยนะครับผมก็ได้มีอ่าเรียกว่าเพื่อนๆได้มีการสอบถามกันเข้ามาเหมือนกันนะครับ ว่าหลังจากที่เก็บเงินแล้วนะฮะสำหรับ มือใหม่ที่มีเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับผมเขาจะเอาไปลงทุนนะในลักษณะแบบไหนเพื่อให้มันงอกเงยได้ วันนี้ผมก็เลยนำหัวข้อนี้ครับมาร่วมกันแบ่งปันกับเพื่อนๆ ก็คือลงทุนให้รวยนะฮะด้วยเป้าหมาย สาม ระยะนะครับผมว่าทำไมการลงทุนให้รวยเนี่ยจึงสามารถที่จะแบ่งออกมาเป็น สาม ระยะได้ เพราะว่าจริงๆแล้วการเก็บเงินนะฮะไม่ใช่เพียงแค่การแบ่งเงินออกมาเก็บเอาไว้เฉยๆ หรือว่าเพียงแค่หยอดกระปุกนะฮะหรือว่าเก็บเอาไว้ในกล่องนะฮะเพียงแค่เท่านั้น เพราะว่าถ้าหากว่าเราเก็บเงินเพียงอย่างเดียว เงินนั้นมันไม่สามารถที่จะเติบโตขึ้นได้นะครับ ดังนั้นวันนี้การเก็บเงินของเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีจุดมุ่งหมายครับผม ซึ่งจริงๆแล้วพวกเราทุกคนนะฮะต้องเคยทำ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินซื้อของเล่นในวัยเด็กๆ เก็บเงินซื้อรองเท้าเอ่ยนะฮะ หรือว่าเสื้อผ้านะฮะ เครื่องแต่งกายที่เราอยากจะได้นะฮะในช่วงวัยรุ่นนะครับ แต่ว่าการเก็บเงินให้ตลอดรอดฝั่งนั้นนะฮะ หรือว่าจะเก็บเงินให้รวยและมั่นคงได้นั้นนะครับ เพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องอาศัยหลักในการลงทุนหรือว่าเก็บเงินนะฮะ ออมเงินเนี่ยแบ่งออกมาด้วยกันเป็น สาม ระยะ ซึ่งจะสามารถช่วยสร้างความมั่นคงนะฮะให้กับเพื่อนๆจนสามารถบรรลุเป้าหมายได้ ซึ่งเป้าหมายทั้ง สาม ระยะนั้นมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกแจงให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะฮะ อันดับแรกเลยนะครับผมก็คือเป็นการลงทุนระยะสั้น หรือถ้าหากว่ามันเป็นระยะสั้นที่มากๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าลงทุนได้เต็มปากเต็มคำนัก ดังนั้นเราอาจจะใช้คำว่าเป็นการเก็บเงินในช่วงสั้นๆก็ได้นะครับ เพราะว่าในระยะแรกเนี่ยนะฮะก็คือเป็นการเก็บเงินนะฮะเอาไว้ เป็นสำหรับฉุกเฉินนะฮะหรือว่าในยามจำเป็นเท่านั้นเองนะการเก็บเงินในระยะสั้นๆนั้นก็คือเป็นเงินที่เราเนี่ยตั้งใจที่จะเอาไว้ใช้จ่ายในระยะเวลาที่ไม่เกิน หนึ่ง ปีนะฮะดังนั้นระยะสั้นนะ เอาคอนเซปต์ง่ายๆเลยประมาณหนึ่งปีหรือว่าไม่เกินนั้นนะฮะเช่นอาจจะเป็นเงินเก็บที่เราลงทุนในระยะสั้นเนี่ยนะครับเพื่ออาจจะเป็นค่าเทอมลูกเอ่ยหรือว่าอาจจะเป็นเงินเก็บที่เราต้องการหรือว่าอาจจะเก็บเงินเพื่อท่องเที่ยวนะฮะหรือเป็นเงินเก็บเพื่อที่จะฉุกเฉินนะฮะในยามที่เราอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือว่าตกงานหรือว่าเหตุการณ์วิกฤตอื่นๆดังนั้นเงินก้อนนี้นะเงินก้อนที่หนึ่งเนี่ยนะครับควรจะอยู่ในผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เรียกว่ามีสภาพคล่องที่สูงและความเสี่ยงต่ำมากๆนะอันนี้สำคัญนะครับดังนั้นในระยะสั้นที่ไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยเพื่อนๆจะต้องเลือกนะลงทุนหรือว่าเก็บเงินออมเงินในผลิตภัณฑ์ที่มีสภาพคล่องที่สูงและมีความเสี่ยงต่ำนะฮะซึ่งสามารถที่จะถอนหรือว่าเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทุกเมื่อเลย ซึ่งนะฮะในเวลานี้ก็มีการลงทุนนะฮะในตลาดเงินนะหรือว่าตราสารหนี้ที่เรียกว่ามีความเสี่ยงต่ำอันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะลองศึกษาได้นะครับก็คือมีลักษณะคล้ายๆกับบัญชีออมทรัพย์แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเผื่อเวลาในการถอนเงินสดหน่อยนะฮะเพราะว่าจะไม่เหมือนกับบัญชีออมทรัพย์ปกติที่เราอยากจะใช้เงินเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะไปถอนได้เลยทันทีนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นการลงทุนในลักษณะเช่นนี้ก็อาจจะต้องเผื่อเวลาไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะฮะแล้วแต่อันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะไปลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้สำหรับกองทุนนะฮะที่เป็นพวกตราสารหนี้หรือว่ากองทุนตลาดเงินนะฮะแล้วก็ยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของการฝากเงินในบัญชีเงินฝากประจำตั้งแต่ สามถึงสิบสอง เดือนนะฮะที่ได้ดอกเบี้ยเนี่ยสูงกว่าบัญชีออมทรัพย์นะครับเพราะว่าตะกี้ผมบอกไปแล้วถูกไหมฮะว่าเงินฝากระยะสั้นเนี่ยก็คือประมาณไม่เกินหนึ่งปีดังนั้นเมื่อไม่เกินหนึ่งปีเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะมีเป้าหมายได้เลยว่าโอเคภายในหนึ่งปีไม่ได้ใช้เงินก้อนนี้เอาไปฝากประจำได้ครับผมซึ่งก็จะให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ธรรมดานะครับ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับคนที่มีเป้าหมายว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้าเขาจะทำอะไรอย่างเช่นเขาต้องการจะซื้อของชิ้นนี้หรือว่าอยากจะไปทริปต่างประเทศอยากจะไปทริปท่องเที่ยวนะที่ใดอะไรยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็อย่างน้อยๆยังได้ดอกเบี้ยนะฮะที่สูงมากขึ้นนิดนึงก็ยังดีนะฮะอันนี้คือใน ขั้นแรกนะครับก็คือลงทุนในระยะสั้น ต่อมาระดับที่สองครับผมก็คือลงทุนในระยะกลาง ระยะกลางก็คือเพื่อเป้าหมายที่เราต้องการ เป้าหมายนี้อาจจะสูงขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งการเก็บเงินหรือว่าการลงทุนในระยะกลางเนี่ยนะฮะ ก็คือจะเป็นเงินที่เราตั้งใจนะฮะใช้อย่างมีจุดมุ่งหมายเฉพาะภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสาม ปีนะฮะ ดังนั้น หนึ่งถึงสาม ปี คอนเซปต์ก็คือประมาณนะฮะกลางๆเป็นการลงทุนในระยะกลางนะครับ อาจจะเช่นเพื่อดาวบ้านเราเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้เพื่อดาวบ้าน เราเอาเก็บเงินก้อนนี้ไว้เพื่อดาวรถ หรือว่าเป็นเงินแต่งงานนะฮะ หรือว่าเก็บเผื่อมีลูกหรือว่าเพื่อเรียนต่อหรือว่าจะเป็นทริปท่องเที่ยวต่างประเทศนะฮะก็ได้เช่นเดียวกัน โดยรูปแบบของการเก็บเงินนะฮะสำหรับระยะที่สองนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีสภาพคล่องที่สูงก็ได้นะฮะคือเราสามารถที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่มีความเสี่ยงเหมาะสมกับสภาพการเงินของตัวเองนะฮะซึ่งบางที ระยะกลางนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกการฝากประจำแบบปลอดภาษีนะฮะจะเป็น ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สามสิบหก เดือนก็ได้ ยี่สิบสี่ เดือนก็คือ สอง ปี สามสิบหก เดือนก็คือ สาม ปีนะฮะที่ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินประเภทนี้ครับเพื่อนๆจะให้อัตราดอกเบี้ยที่สูงและดอกเบี้ยที่เราได้นั้นครับก็จะไม่ต้องเสียภาษีอีกด้วยแล้วก็มีความเสี่ยงต่ำมาก ดังนั้นเพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถที่จะทยอยฝากเงินในจำนวนที่เท่าๆกันในทุกๆเดือนเหมาะมากครับสำหรับคนที่ต้องการเก็บเงินเพื่อบรรลุเป้าหมายระยะกลางและไม่ต้องการความเสี่ยงที่มันสูงจนเกินไปนะฮะดังนั้นในผลิตภัณฑ์ทางการเงินอันนี้ก็ยังถือว่ายังเป็นกองทุนรวมนะที่อยู่ในตลาดเงินหรือว่าพวกตราสารหนี้นะฮะอีก ยังยังสามารถลงทุนในกองนี้ได้อยู่นะฮะเพื่อนๆสามารถที่จะไปศึกษาเพราะว่าโหมีหลากหลายมากมายนะฮะ ให้เราเลือกได้ตามต้องการเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆถ้าหากว่า อ่ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินสำหรับระยะกลางเนาะบางทีเพื่อนๆอาจจะเลือกนะฮะทั้งสองวิธีก็ได้เช่นทั้งฝากประจำแบบปลอดภาษีแล้วก็ทั้งลงทุนในกองทุนรวมนะฮะเพื่อกระจายความเสี่ยงแล้วก็เพื่อเพิ่มโอกาสในการรับผลตอบแทนที่ดีด้วยนะครับต่อมาระยะที่สามครับผมก็คือ ระยะยาว ระยะยาวอันนี้ก็คือเพื่ออะไรครับ เพื่อความมั่นคงนะฮะในวัยเกษียณ เพื่อนๆหลายๆคน คงเคยที่จะได้ยินนะฮะคำว่าออมก่อนรวยกว่านะครับ ซึ่งคำนี้นะฮะเหมาะสำหรับ หลายๆคนที่ตอนนี้ยังเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นวัยที่กำลังเริ่มทำงานนะฮะ มีแรงในการและทำงานหาเงินนะครับ เมื่อมีแรงทำงานหาเงินก็สามารถที่จะใช้เงินตรงนี้มาลงทุนเริ่มต้นได้เร็วเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งรวยเร็วเท่านั้น นี่จึงเป็นที่มาของคำว่าออมก่อนรวยกว่า ดังนั้นเพื่อนๆครับจึงควรที่จะเก็บเงินระยะยาวเพื่อสร้างความมั่นคงในบั้นปลายนะฮะ ถ้าหากว่าเรามีรายได้นะฮะ เดือนแรกเข้ามาปุ๊บ เราสามารถที่จะแบ่งเงินนะฮะมาลงทุนได้ อย่างน้อยๆครับ เพื่อนๆคิดถึงอนาคตหลังวัยเกษียณของเราเลยว่าเพื่ออะไร เพื่อเราจะได้มีชีวิตอย่างมีความสุข มีอิสระเสรีนะฮะในวัยเกษียณของเรา อย่างน้อยๆครับ เพื่อนๆก็มีเงินดูแลตัวเอง มีค่ารักษาพยาบาล มีเงินให้ลูกให้หลานนะฮะตามอัธยาศัยนะครับ อยากจะไปเที่ยวไหนเพื่อนๆก็ไปได้นะครับ ไม่ต้องหวังพึ่งใครครับ แม้ในวันที่เพื่อนๆไม่มีรายได้แล้วในยามเกษียณบางทีบางคนก็ไม่ทำงานแล้ว แต่ว่าเงินก้อนนี้ยังสามารถทำงานให้กับเพื่อนๆได้นะครับ และเนื่องจากระยะยาวเนี่ยนะครับ เป็นการเก็บเงินและเป็นการลงทุนนะฮะ เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี จึงเหมาะที่จะลงทุนในผลิตภัณฑ์หรือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงมากหน่อยนะฮะ เพราะสามารถเฉลี่ยความเสี่ยงและผลตอบแทนจากการลงทุนได้โดยการลงทุนใน เรียกว่าระยะยาวเนี่ยเพื่อนๆจะต้องศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนเนี่ยนะครับให้รอบคอบ โดยผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะฮะที่แนะนำสำหรับการลงทุนในระยะยาว ก็คือกองทุนรวมตราสารทุนนะฮะหรือว่าเป็นกองทุนหุ้นนั่นแหละนะครับซึ่งสามารถที่จะเปลี่ยนจากเงินออมนะฮะการออมเงินของเราเนี่ยนะฮะที่เราเรียกว่า เมื่อก่อนอาจจะเคยหยอดกระปุกนะฮะเก็บใส่กล่องนี่คือเขาเรียกว่าออมเงิน ในเวลานี้เพื่อนๆอาจจะเปลี่ยนจากการออมเงินมาเป็นการออมหุ้นนะฮะหรือว่าเป็นการสะสมหน่วยลงทุนนะฮะเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าเงินฝากนะครับซึ่งก็อาจจะมีความเสี่ยงปานกลางถึงความเสี่ยงสูงอันนี้เพื่อนๆสามารถที่จะประเมินความเสี่ยงได้นะครับ และการถือครองนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่าเรียกว่ากองทุนรวมนะฮะในระยะยาวๆประมาณขนาดนี้เนี่ยมันคือการเฉลี่ยนะครับเรียกว่าเฉลี่ยความเสี่ยงลงมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆอาจจะเลือกลงทุนในกองทุนรวม ตราสารทุนหรือว่ากองทุนรวมหุ้นในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ได้นะฮะเป็นการลงทุนยาวๆไปเพื่อให้ได้ผลตอบแทนที่สูงในอนาคตนะฮะและยังมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ครับสำหรับพนักงานกินเงินเดือนที่เรามีการเสียภาษีก็คือเรียกว่าเป็นกอง อาร์ เอ็ม เอฟ นะฮะซึ่งก็คือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพซึ่งกองทุนนี้ออกแบบมาเพื่อการเลี้ยงชีพในวัยเกษียณโดยเฉพาะเพราะสนับสนุนให้ลงทุนต่อเนื่องนะฮะจนเราเนี่ยอายุ ห้าสิบห้า ปีนะก็คือยาวๆไปเลยนะฮะถ้าเพิ่งเริ่มทำงานก็คือเริ่มเก็บเงินเนี่ยนะฮะลงทุนยาวไปกว่าจะได้ใช้เงินก้อนนี้ก็คือในวัยเกษียณพอดีนะฮะหลังจากที่เราได้ครบแล้วนะฮะห้าสิบห้าปีหรือเกษียณแล้ว รายได้อ่าหรือว่าผลตอบแทนของกองนี้มันก็จะสามารถอ่าเรียกว่ามีผลตอบแทนที่สูงกว่านะฮะการที่เราฝากเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์หรือว่าบัญชีเงินฝากประจำอีกด้วยและกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นะฮะ <coughs> เพื่อนๆยังสามารถที่จะไปใช้ในการลดหย่อนภาษีอีกด้วยนะฮะนี่ก็คือเรียกว่าเป็นข้อดีนะของกองนี้นะครับดังนั้นจริงๆแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆหลายๆคนถ้าหากว่าอยากจะเก็บเงินให้รวยลงทุนให้รวยมันไม่ใช่เรื่องยากครับอย่างเช่น topic ในวันนี้ลงทุนยังไงให้รวยขอเพียงแค่เพื่อนๆมีเป้าหมายสามระยะเท่านั้นเองเราต้องดูก่อนว่าเป้าหมายของเราเป็นแบบไหนนะฮะจะเพียงแค่หนึ่งปีในระยะสั้นหรือว่า หนึ่งถึงสาม ปีในระยะกลางหรือว่าระยะระยะยาวๆไปเลยฮะ ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีในวัยเกษียณนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเริ่มต้นที่จะใช้เงินนะฮะให้มันเป็นแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะรู้จักการเก็บเงินออมเงินแล้วและเพื่อนๆสามารถที่จะรู้จักในการลงทุนแล้วแน่นอนครับความสำเร็จย่อมอยู่ไม่ไกลนะฮะสำหรับนะ topic ในวันนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆรู้สึกว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและถ้าหากว่ามีคอมเมนต์นะฮะมีข้อเสนอแนะสามารถที่จะบอกกล่าวกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ